ระบบสังหารเทพ ตอนที่ ห้าสิบสี่ ชายชุดดำทั้งห้า พวกท่านพูดได้ดี ข้าและท่านแม่ก็ไม่มีสิ่งใดติดค้างในใจต่อพวกท่านอีกเช่นกัน สตรีทรามและบุรุษทรามเห็นภาพเด็กหนุ่มลอยตัวลงมาจากท้องฟ้าช้าๆ ในใจพลันตกตะลึง ร่างกายอยู่ๆก็เริ่มสั่นเทาอย่างห้ามไม่ได้ ในใจพวกเขาทั้งสองได้แต่คิด ไอ้เด็กหนุ่มผู้นี้ไม่ใช่ชนชั้นธรรมดาแน่นอน แต่มันต้องเป็นปีศาจหรือบุตรอสูรเป็นแน่แท้ ไม่เช่นนั้นแรงกดดันจากเด็กหนุ่มจะทำให้มันและนางไม่อาจแม้แต่จะขยับปากพูดได้อย่างไร ทั้งสองคือระดับนักรบ ระดับนักรบเลยนะ ราวกับว่าความตายได้มาอยู่ตรงหน้าของทั้งสองแล้ว และเนื่องด้วยบุรุษผู้นี้ก็หาใช่ชนชั้นทั่วไป แต่เป็นผู้ฝึกยุทธมาเนิ่นนานเช่นกัน แม้จะไม่มีชื่อเสียงโด่งดัง แต่ระดับฐานพลังก็ถือว่าแนวหน้า ทำให้พอที่จะทนแรงกดดันแบบนี้ได้บ้าง ในวินาทีที่ตัวมันตั้งสติได้ ก็ซัดอาวุธลับสังหารไปยังเฉียวเฟิงทันที เฉียวเฟิงไม่ได้ตกใจออกจะเฉยชาเสียด้วยซ้ำ มันเพียงตั้งใจมองอาวุธที่ซัดมาหาตนด้วยความเร็วสูง แต่สำหรับเฉียวเฟิงราวกับว่ามันเชื่องช้าเสียเหลือเกิน เมื่อไอ้บุรุษนั้นกระทำการแบบนี้ ตัวเฉียวเฟิงก็มีแต่ยิ้มอย่างยินดี ตอนนี้ข้าหมดกังวลแล้วว่า ต้องสังหารคนไม่มีความผิด มีดพิษล่าอสูรของท่านทำให้ข้าเข้าใจในตัวท่านได้อย่างดีเลยแหละ เมื่อพูดจบ เพียงเด็กหนุ่มผ้าพันแผลสะบัดมือ สายลมเย็นตอนนี้ก็คล้ายกับมีด มันรวดเร็วและเฉียบขาด ศีรษะของทั้งสอง หนึ่งสตรีชั่วช้า และบุรุษไร้ยางอายก็หลุดจากบ่าทันที และที่ด้านหลังทั้งสอง ณ กำแพงอาคาร รอยคมมีดที่เกิดจากการสะบัดมือประทับแนบ แสดงถึงความสูงส่งของฝีมือของผู้ลงมืออย่างดี เฉียวเฟิงตอนนี้มันไม่คิดเลยว่าการฆ่าคนในชีวิตนี้ครั้งที่สอง จะเป็นการฆ่าคนรักเก่าของท่านแม่ของตัวมัน สายตามันทอดอาลัยในโชคชะตาเล็กน้อย และเมื่อศีรษะของทั้งสองตกลงพื้น เด็กหนุ่มผู้เต็มไปด้วยผ้าพันแผลก็ได้หายตัวไปในทันที แสดงให้เห็นว่าตอนนี้แม้แต่ผู้มีฐานพลังระดับนักรบขั้นที่เก้าก็ตายได้ในทันทีด้วยฝีมือของเฉียวเฟิงได้ง่ายๆ ดูท่าการส่งต่อเจตนาของเจ้าหมื่นมารจะไม่เสียเปล่าเลย หลังจากสังหารทั้งสองเสร็จก็มีเสียงเสียงหนึ่งที่คุ้นเคยดังขึ้นในห้วงจิตของเฉียวเฟิง มันคือเสียงของเจ้ามารน้อย ยินดีด้วยเฉียวเฟิง เจ้าทำความปรารถนาของท่านเจ้าหมื่นมารสำเร็จอีกแล้ว เฉียวเฟิงไม่คิดนึกหลังจากฆ่าหญิงโฉดชายชั่วจะมีเรื่องดีๆแบบนี้กับตัวเอง เมื่อเฉียวเฟิงมันสังหารบุรุษไร้น้ำใจและสตรีชั่วช้าสำเร็จด้วยเคล็ดวิชาตัวเบาอันล้ำลึกของเจ้าหมื่นมารในปัจจุบัน ทำให้แต่ละย่างก้าวของเฉียวเฟิงนั้นช่างรวดเร็วราวกับเป็นเทพเทวาโบยบิน ซึ่งความรวดเร็วนี้คงมีแต่ผู้ฝึกยุทธที่มีระดับเจ้ายุทธภพเท่านั้นที่จะพอเทียบได้ เหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะเคล็ดวิชาฝึกฝนที่ระบบสังหารเทพมอบให้เฉียวเฟิงนั้นมันพิเศษ พิเศษจนไม่ว่าสำนักยุทธใดๆในโลกนี้ก็เป็นได้เพียงสำนักวิชาสามัญ ไม่มีความยิ่งใหญ่หรือไม่มีความยอดเยี่ยมใดๆเลย เมื่อเทียบกับเคล็ดวิชาที่เจ้าหมื่นมารคัดสรรไว้ นี่คืออัจฉริยภาพของผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว หน้าบ้านของเฉียวเฟิงและท่านแม่นั้น ตอนนี้เฉียวเฟิงมันเห็นพาลี่เด็กหญิงของมันนั่งเอาไม้เขี่ยพื้นเล่นอยู่ แต่ด้วยความว่องไวของประสาทสัมผัสของเฉียวเฟิงที่เหนือกว่าคนทั่วไปมาก ทำให้พบว่าที่ตรงนี้มียอดยุทธระดับจอมยุทธเป็นอย่างน้อยสองคนซ่อนตัวเฝ้ามองพาลี่อยู่ในมุมมืด นอกจากนั้นก็ใช้เคล็ดวิชาปิดซ่อนกระแสปราณและจิตสำนึก เฉียวเฟิงเห็นเช่นนี้จึงไม่กล้ารีบปรากฏตัว เหตุใดจึงมียอดฝีมือระดับจอมยุทธอยู่ที่นี่ ตอนนี้มันจำต้องรอดูท่าทีก่อน เพราะผู้มาไม่น่าใช่คนของบุรุษไร้น้ำใจและหญิงชั่วช้านั่น แม้จะคิดได้ดังนี้แต่เฉียวเฟิงก็หาได้ประมาทไม่ มันเดินอย่างใจเย็นและรอดูสถานการณ์ ไม่ช้าร่างก็หายกลืนเข้าไปกับความมืด เพราะอีกไม่นานคนของบุรุษไร้น้ำใจและสตรีชั่วช้าก็น่าจะมาถึง เป้าประสงค์ของมันย่อมคือการฆ่ามารดาของมันปิดปาก หากแต่ที่เฉียวเฟิงทั้งๆที่รู้ว่าพวกมันจะมาที่นี่ แต่กลับไม่ถือโอกาสสังหารพวกมันระหว่างทางในทันทีนั้น ส่วนหนึ่งก็เพราะต้องการให้พาลี่ได้มีโอกาสต่อสู้ล่าสังหารจริงเพื่อเป็นการฝึกฝน เพราะคนที่มาก็ถือว่าไม่ได้มีระดับฐานพลังที่สูงนัก แม้จะมีจำนวนมากถึงห้าคน แต่สำหรับเฉียวเฟิงมันไม่นับว่ามีอันตรายเลย ด้วยการที่มันหลบซ่อนคุ้มกันพาลี่เด็กน้อย นางจะไม่มีวันเป็นอันตรายใดๆ หากด้วยประสบการณ์ในวันนี้ วันใดวันหนึ่งที่พาลี่ต้องพบเจอเพศภัย ประสบการณ์ในวันนี้ย่อมมีค่าและช่วยเหลือนางได้ไม่มากก็น้อย เพียงแต่ตอนนี้เฉียวเฟิงไม่คาดคิดว่าจะมีผู้มีระดับฐานพลังจอมยุทธอยู่ ณที่แห่งนี้ด้วยถึงสองคน ถ้าทั้งสองเป็นคนร้าย เฉียวเฟิงวันนี้คงต้องแสดงฝีมือเต็มที่แล้ว พร้อมต้องลงมืออย่างโหดเหี้ยมอีกด้วย แต่เหตุการณ์ที่คิดเช่นนี้เป็นไปได้อย่าง โอกาสเก้าในสิบส่วน เฉียวเฟิงมั่นใจ สองคนที่ซ่อนตัวอยู่น่าจะเป็นคนจากสำนักบรรจบฟ้ามากกว่า นอกจากนั้นทิศทางที่จอมยุทธทั้งสองมา ก็ไม่น่าจะใช่ทิศทางที่มาจากเรือนของหญิงโฉดชายชั่ว เพราะถ้าทั้งสองมาจากทิศทางนั้นเป็นไปไม่ได้ที่เฉียวเฟิงจะไม่รู้ และนอกจากนั้นหากหญิงโฉดชายชั่วมีบ่าวหรือมีผู้ดูแลเป็นผู้ฝึกปราณระดับจอมยุทธ เฉียวเฟิงคงไม่มีทางสังหารทั้งสองได้อย่างง่ายดาย ตัวมันต้องถูกพบตัว หรือไม่ก็ถูกจับได้หลังจากสังหารทั้งสองแล้ว ดังนั้นสองจอมยุทธที่อยู่ที่นี่น่าจะเป็นคนที่ติดตามพานลี่มาจากสำนักบรรจบฟ้ามากกว่า มันคือความเป็นไปได้เดียวที่เฉียวเฟิงคิด ดังนั้นการปรากฏตัวของเฉียวเฟิงในตอนนี้ หากรีบร้อนคงจะไม่เหมาะเท่าไหร่นัก ในมุมมืดเฉียวเฟิงจ้องมองสถานการณ์อย่างใจเย็น ในคืนพระจันทร์เด่น แสงจันทร์ให้ความสว่าง ทั่วท้องนภารายล้อมด้วยหมู่ดาว ในที่สุดชายชุดดำห้าคนก็ปรากฏ มันได้รับคำสั่งให้ทำการชั่วช้าต่อสตรีอ่อนแอ พวกมันกล่าวเสียงพูดคุยกันเล่นสนุกปาก มีแต่คำชั่วช้าออกมา ตราบจนใกล้ถึงสถานที่ที่จะลงมือ พวกมันจึงเบาเสียง นี่แสดงว่าแม้พวกมันจะมีนิสัยชั่วช้า แต่พวกมันก็ทำการรอบคอบ โดยที่พวกมันทุกคนไม่รู้ตัวว่าคำพูดที่มันพูดออกมาเฉียวเฟิงได้ยินอย่างไม่ตกหล่น แม้พวกมันจะพูดอย่างแผ่วเบาที่สุดก็ตาม คุณหนูใหญ่บอกว่านางเป็นหญิงงามคนหนึ่ง เมื่อเป็นแบบนี้จะฆ่าเพียงอย่างเดียวคงน่าเสียดาย ข้าในฐานะเป็นพี่ใหญ่ ข้าต้องขอชมเชยนางก่อน ไม่เช่นนั้น หากฆ่าง่ายๆคงน่าเสียดาย ศิษย์พี่ท่านจะทำอย่างนี้จริงๆหรือ ข้าเราไม่ชอบของเหลือของคนอื่นซะด้วยสิ แต่ถ้านางงามอย่างที่คุณหนูว่าจริง ข้าก็ขอเสพรับร่างกายของนางต่อจากท่านด้วยแล้วกัน ฮ่าฮ่า พวกเจ้าคงไม่ว่าอะไรนะ หากข้าจะเสพรับร่างของนางต่อจากศิษย์พี่ ชายถือดาบหน้าบากพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง แววตาของมันแฝงไว้ด้วยความเยือกเย็นของนักฆ่า โดยมันผู้นี้มีใบหน้าและร่างกายที่ดูซูบผอมอยู่มาก คล้ายคนไม่มีเรี่ยวแรงเท่าใด แต่ถึงแบบนั้นกลิ่นอายสังหารบนตัวมันก็มากยิ่ง ท่านพี่ทั้งสองตามสบาย ข้าไม่สนหรอกว่าจะเป็นของเหลือของใคร เพียงแต่ขอให้ข้าได้ย่ำยีนาง และเห็นนางได้รับความสุขจากพวกพี่ทั้งหลาย พร้อมๆกันข้าก็มีความสุขแล้วคิกคิกคิก ชายหนุ่มรูปร่างอ้วนหน้าตาอัปรักษ์ มันพูดนี้พูดคุยคำไม่น่าฟังได้อย่างไม่อายปากยิ่งนัก เฉียวเฟิงที่ได้ยินคำพูดพวกนี้มันยิ้มเย้ยหยัน ได้พวกเดรัจฉานเหล่านี้ทั้งหมด มันยังไม่รู้ตัวเลยว่าชะตาของมันกำลังจะถึงฆาตทั้งหมดแล้ว เพียงแต่จะด้วยมือใครก็เท่านั้นเอง ยิ่งเฉียวเฟิงคิดขบคิด มันก็ยิ่งแค้นไอ้พวกสารเลวเหล่านี้ที่กล้าคิดชั่วช้ากับมารดาของตัวมัน ฟังนิยายเสียงก่อนใครกดติดตามค่ะ